เรียกได้ว่าอบอุ่นมากๆเลยนะครับ ซึ่งโพสต์นี้เนี่ยคุณแม่ของสาวใบเฟิร์นพิมพ์ชนก อัพรูปลง IG เรียกได้ว่าน่ารักอบอุ่นแบบสุดๆเลย แถมโพสต์นี้นะครับก็ยังมีคุณพ่อคุณแม่สาวใบเฟิร์นพิมพ์ชนกมาถ่ายรูปครอบครัวแสนอบอุ่นสำหรับโพสต์นี้ของคุณแม่ใบเฟิร์นพิมพ์ชนกนะครับ เจ้าตัวเนี่ยคุณแม่ของสาวใบเฟิร์นเนี่ยยังให้แคปชั่นด้วยว่ารักลูกที่สุดคนเก่งของแม่ในส่วนของคอมเมนต์นะครับโพสต์นี้เองของคุณแม่ใบเฟิร์นพิมพ์ชนกเนี่ยก็ยังมีลูกสาวคนสวยใบเฟิร์นพิมพ์ชนกมาตอบกลับคอมเมนต์ด้วยว่ารักแม่สุดหัวใจ นอกจากนั้นนะครับก็ยังมีข้อความแสดงความคิดเห็นหรือคอมเมนต์ให้กำลังใจสาวใบเฟิร์นพิมพ์ชนกมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นลูกแม่เก่งที่สุดเป็นกำลังใจให้ครับ สวยรวยเก่งระดับใบเฟิร์นต้องเจอสิ่งดีๆแน่นอน ใบเฟิร์นเก่งมากค่ะ ต้องขอบคุณครอบครัวน้อง ทั้งคุณพ่อคุณแม่ที่เลี้ยงน้องมาอย่างดีนะคะ ก็คือจากที่เรานั่งอ่านคอมเมนต์มานะครับ ยังมีคอมเมนต์ให้กำลังใจสาวใบเฟิร์นอีกเยอะมากๆเลยครับ